สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่คงยังไม่สายไปนะครับ เพราะว่าวันนี้จำได้ไหมเอ่ย เราบอกแล้วว่าเรามีของขวัญหรูๆให้นะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เป็นกระเป๋าไงกระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ คัดมาจากใจจริงๆ แล้วอยากให้เอากระเป๋าใบเนี้ยไปเก็บเงินเก็บทองกันเยอะๆนะครับ มันเป็นของขวัญจากใจเอแป้งจริงๆนะครับ วันนี้จับก่อนเลยดีกว่า มีรางวัลมาให้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ เอาละ อันนี้ไข่นะฮะ ไข่ไชยา <laughs> นะฮะ กระเป๋าใบแรกที่จะได้ไปนะครับคุณครับ ผู้ที่โชคดีนะครับ ก็คือครับ คือคุณกันกันโทนิน ยินดีด้วยนะครับหนึ่งรางวัลออกไปแล้วนะครับ ยังเหลือกระเป๋าอยู่อีกครับ เพราะฉะนั้นต้องแจกกันให้หมดนะฮะ เพราะบอกแล้วว่ากระเป๋านี้เอาไปใส่แล้วรวยทรัพย์จริง ๆ นะครับ รางวัลต่อไปนะครับ ผู้ที่โชคดีนั่นก็คือเอ๊ะคุณคนนี้นี่โชคดีมากๆเลยนะ ผมจำได้เลยนะ คุณเป็นคนที่โชคดีมากเลย ผมจับทีไรผมเจอตลอดเลยนะฮะ คุณสิริรัตน์ชูจิตครับ นี่ นะครับ ได้กระเป๋าสวยๆนะครับ จากเอแป้งไปนะฮะ เอาไปใช้ให้คุ้มค่านะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วตั้งใจจริง ๆ ผมเนี่ยไปเดินเลือกกัน แล้วก็บอกว่าเฮ้ยกระเป๋าเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้มากมายนะครับ แล้วก็อยากให้ได้ใช้กันจริง ๆ นะครับ จากใจเลยครับ มารางวัลต่อไปนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะผู้ที่โชคดีที่จะได้กระเป๋าอีกหนึ่งใบจากผม และลูกสาวไปนะครับ นั่นก็คือคุณ เปิ้ลพัดสอนกุลสวัสดิ์ครับ นี่รู้ว่าใครน้องผมนี่เอง เดี๋ยวเขาจะมาหาว่าผมเลือกหรือเปล่า ผมไม่ได้เลือกนะ ผมจับได้เองนะ นามสกุลคุณกุลสวัสดิ์ เหลืออีกหนึ่งรางวัลนะครับ อีกหนึ่งรางวัลนะฮะที่ท่านจะต้องได้ไปนะครับ เป็นกระเป๋านะครับ ผู้ที่โชคดีนะครับ และขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณ กัญญาแก้วเก้าสิริครับ มันเหลืออีกหนึ่งใบครับ ในใบนี้พิเศษจริงๆเลย เพราะว่าอาจจะด้วย จากใจด้วยนะครับ แล้วก็ไม่รู้สิ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวที่เขาได้ไปแล้วเขาจะอิจฉา <laughs> แต่มันพิเศษจริงๆนะครับ รางวัลนี้นะฮะเป็นกระเป๋าใบใหญ่หน่อยนะครับ เอาละครับ ผู้ที่โชคดีนะครับก็คือ ผมว่าผมก็ต้องเจออีกแล้วนะคุณคนนี้นะ พี่บังเอิญแสงอิน พี่บังเอิญได้อีกแล้วนะฮะ เปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่อีกแล้ว นี่ไง แล้วลูกสาวจับแต่งหน้าแต่งตัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ใช้กระเป๋านะครับ เวลาไปเที่ยวไปไหนก็แล้วแต่นะครับ เอากระเป๋าผมหนีบติดตัวไปด้วยนะ รักทุกคนนะครับอ่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ จะบอกเลยบอกว่าอย่าเพิ่งเสียอกเสียใจไปนะครับ ผมบอกเลยบอกว่าที่เหลืออยู่ในเนี้ย ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ได้น้อยหน้าใคร ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไป มีของขวัญจากใจเอแป้งให้ครับ ติดตามใน Facebook นะครับ เอแป้งมิตรชัยนะครับ บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะจัดส่งของขวัญไปให้นะครับ ทุกคนเลยที่มีรายชื่ออยู่ในนี้นะครับ ที่มีรายชื่ออยู่ในนี้นะ คอยลุ้นได้เลยครับ แล้วก็คอยรอรับได้เลยครับนะฮะ ถ้าเกิดว่าของตีคืนมา ผมเคืองนะ ผมเคืองนะ ต้องรับนะ ถ้าไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วต้องรับนะ โชคดีนะครับ ทุกๆคนนะครับ รักนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเราสองคนพ่อลูกด้วยนะครับ เอแป้งนะครับ ก็จะพยายามนะครับ หาเกมสนุกๆแบบนี้มาเล่นกันนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในใจของทุกๆคนนะครับ ฝากเพจเอแป้งด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ พูดคุยกันมาเยอะๆนะครับ